ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับ พามาดูของสวยๆงามๆครับ เสร็จใหม่ๆครับ ใครสนใจครับเจ้าดิก้าครับ สองร้อยสิบครับ เอาเดียวคัสซีสวยครับคันนี้ครับ คันนี้มาพร้อมกันกับคันที่น้องเอาไปครับคันนี้ครับ ท้ายกระบะก็ประมาณนี้ครับ เจ๊คันนี้เปิดเปิดหลายมาไหนครับนี่ คันนี้เปิดไปหลายมาไหน
คันนี้นะ
ครับคันนี้ เจ๊บอกว่าห้าสิบไปปลายครับ ถ้าแต่งเพิ่มเติมก็อยู่ที่การตกแต่งครับ นี่ครับเพลาเดียวยางเปลี่ยนใหม่ครับ คัสซีสวยครับ ไฟทงไฟท้ายระบบไฟเดินให้เรียบร้อยครับเนี่ยครับที่เพิ่มเติมมาครับ ซ้ายขวาครับขึ้นลงซ้ายขวาครับนี่ประมาณนี้ครับสวยๆครับท่อแฝดสามครับ สไตล์หัวก็จะเป็นขาวส้มครับ นี่ครับประมาณนี้ครับแต่งประมาณนี้ครับ ตกแต่งอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับ ราวไฟสามชั้นครับมิชลิน ด้านหน้า จกรถ สามตัวซ้ายขวาข้างละตัวครับนี่ครับตกแต่งประมาณนี้ครับ กันชนย้ำหมุด มีราวไฟด้านล่างให้ด้วยครับ เฮ้ยตัวนี้คือ ตกแต่งอลังการใช่ปะ เมื่อช่าง ฮะ ตัวนี้คือตกแต่งอลังการใช่นี่
ใช่เขาอยากได้
อ๋อลูกชายแต่งให้แบบนี้เลย โอ้ขั้นนั้นคือบ่จัดให้ยังสี่ไงวะ เนาะถอดไปใส่ขั้นนั้นแล้วยังนี่แรงกลับมาขึ้นก่อน นี่ครับ ลูกชายเจ้าของอู่จัดให้ครับ
เกือบตาย
ฮะ
บอกคนเฮ็ดเกือบตาย
ไม่ <laughs> จะว่า นี่ครับลูกชายเจ้าของอู่จัดให้ครับงามๆสวยๆแบบนี้เลยครับเดี๋ยวจะพาดูภายในครับ ช่างบอกคนเฮ็ดเกือบตายว่าสัน ประมาณนี้ครับภายในยังไม่ตกแต่งครับ
ไปเดี๋ยว
นี่ครับ ประมาณนี้ครับ คันนี้คือมีซีดีเครื่องเล่นเข้ามาเร็วใช่นี่
เว้ยเครื่องเสียง
คือเอามาใส่เร็วใช่นี่
เครื่องเสียงก็มีเนาะ
เครื่องเสียงไม่ใส่คือได้มาเร็วใช่
เดี๋ยวนี้เริ่มติดเครื่องเสียงน้ำอีก
ติดเอง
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 เอาคันนั้นคือปติใส่ไปเนี่ยพอได้ฟังวิทยุแมว ฮะ แนวใด
บ่ทันแล้ว
เอากลับมาใหม่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอกเอากลับมาใหม่ก่อน ส่งไปตามหลังไหนบ่นี่ฮะ ส่งไปตามหลังไหนบ่นี่
ตาเขากันแล้ว
เออดังดีอย่างนี้
ฮะ แนวใดนี่บ่ได้เด้นี่บ่ได้เด้นี่ โอ้ออปชั่นนี่มันต้องมาเนี่ยซ้ำนี่กับพ่อฟังนี่เดี๋ยวเอากลับมาคืนเดี๋ยวโทรบอกกลับมาคืนก่อนไอ้มี่ไอ้ใส่ปะ ประมาณนี้ครับโอ้ทีมช่างเนี่ยไม่ได้เลยครับ ทีมช่างไหนบอกว่าไม่กักเนี่ยกักไว้กักเครื่องเสียงครับ นี่ครับใครสนใจครับผมเข้ามาดูได้ครับผม ใครสนใจตอนนี้ยังทันครับผมคันนี้ยังโสดครับ แต่อีกสักพักน่าจะไม่โสดครับ นี่ครับภายนงภายในเริ่มตกแต่งแล้วครับมีลำโพงพอได้ฟังครับนี่ไฟด้านบนครับ มีเครื่องเล่นครับซีดี ประมาณนี้ครับ ราคาไม่แรงครับห้าสิบไปๆหรือว่าหกสิบครับ กิงกังเข้ามาได้ครับผม
บอมันตายไว้
สนใจตัวไหนแบบไหนครับกิงกังเข้ามาได้ครับ
โอ้ตายโลดเลือดมันออกกูเอาไปโรงพยาบาล
ประมาณนี้ครับใครสนใจโทรโซ่สอบถามได้นะครับผมศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สาม แปด เจ็ด ศูนย์ สามครับ นี่ครับหรือสนใจมาดูตัวอื่นก็ได้ครับยังมีครับ ยังมีให้เลือกยังมีให้ดูยังมีให้ชมครับ ทีมช่างก็ ทำงานอยู่เรื่อยๆครับ พร้อมเสิร์ฟนาปีแน่นอนครับลูกค้าท่านไหนที่รีบครับผม ที่รีบก็มาดูได้ครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ บายบายครับสวัสดีครับ